สวัสดีค่ะ ก้อยปลาหมึกเด้อ มื้อนี้เด้อ มาเด้อ มาเด้อ มากินแซ่บๆ นำกัน ข้าวเหนียวติดมือหนึ่งกระสอบคือเก่า ก้อยหนวดหมึกค่ะ สุคน มามาค่ะ ก้อยเอง หนวดหมึก ซื้ออันหนวดหมึกกล้วยมาสองถุง ผู้ใดมาเนี่ย กินกันทั้งบ้าน ออคโตพุส ลูกโดด มันต้องออกเปรี้ยวจังหน่อย บัดนี้นี่ก็ลืมซื้อบักนาว เดี๋ยวไปขอข้างบ้านเพิ่นเอา <coughs> เหม็นค่ะ แซ่บเนาะ ได้กินเบิดบ้านเด้อคน ไม่กินหมดบ้านนะ พ่อบ้านกับลูกๆ กินอยู่หลังบ้านค่ะ กินอยู่ในครัว เพิ่นบ่ต้องการออกสื่อนะคะ สะระแหน่ เลิศอยู่เด้อ เฮ็ดอันบ่เผ็ดแฮง ลูกพากันบ่กินเผ็ด เจ้าของก็กัดลูกโดดเอา แซ่บ แซ่บหลาย กินหยังก็แซ่บ บ่มีว่ากินหยังบ่แซ่บเนาะ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็แซ่บ มื้อนี้อยากกินกับข้าว หอม หอมแดง กระเทียม ขาดไม่ได้เลย พอดีไหมเฟย์ เฟย์ ลูกสาวกับหมู่เพิ่นกินอยู่ในครัวกับพ่อบ้าน น้องเฟอร์นี่เราลวกเป็นลวกจิ้มให้เพิ่นค่ะ ทำทานใส่ช้อนมาดิ โอ้ ใส่มือบ่ได้คือเก่า มันเป็นหนวดหมึก หนวดหมึกกล้วยไหม แล้วก็เอามาลวก สั่งผู้ปกครองเพิ่นมา 2 ทุ่ม ผู้ปกครองของหมู่น้องเฟย์ ว่ามันสิได้บ่หลาย หลายมากเลย เยอะ เยอะมาก เฟย์ เฟย์ เอากล่องพริกมาให้แม่หน่อยในตู้เย็นอะ กล่องเล็กนะ <coughs> เดี๋ยวสิสั่งมาอีก เอามาตำเนาะ ลืม มะระขี้นก ทุกคน มิ้นมันบัง พอดีไหม
ไข่ลวกคนละแผงใช่ไหมคะ หนูกับแม่
พอดีป่ะ ฮะ เติมน้ำเปล่า แสดงว่ากินนัว แต่ว่าเผ็ดพอดีใช่ไหม มันขาดเปรี้ยวแม่ว่า แม่ลืมซื้อมะนาว น้องเฟย์ว่าจืดว่าซั่น กินเป็นลวกจิ้มก็แซ่บ เนาะ ลงทะเลมานะ หนวดหมึกจุกๆเลย เป็นไงคะ ฮะ
หนาว
นะ มีไข้หรือเปล่า กินหรือยัง
มันเยอะเกินไป
กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ เก็บไว้ เดี๋ยวให้กินยานะ
ข้าวด้วยอยู่แล้วมั้ง ข้าวด้วยอยู่ แต่ก็กินหมึก
กินได้
น่ากินนมก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ FC หน่อย
ฟังมันมองไม่เห็น มันไม่เห็นนะ
ลุกขึ้นเลยบอกแม่จอย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน <laughs> ตัวอุ่นเดี๋ยวแม่ให้กินยา
ทำไมมีกัน
ห่อน กินไม่หมดไปใส่ตู้นะ
ค่ะ หนูกินนมได้
อือฮึ ห่อน
มันเจ็บคอ
หืม
มันเจ็บคอ
เจ็บคอ เผ็ด กระเทียมกัดลิ้นอ๋อน้ำตาแตกเลยค่ะ โอ้ กระเทียมไปกีบหนึ่งไหม เจ็บคอเจ็บลิ้นเลย น้ำตาแตกเลย
เออพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหม
ดูก่อนว่า ไข้ลดไหม
แม่เมื่อคืนหนูตัวลายเหรอ
ฮะ
เมื่อคืนหนูตัวลายเหรอ
ค่ะ